สอง หนึ่ง สาม ห้า เก้า ห้า นะคะก็คือเป็นการซ้ำแบบไม่รู้จบนะคะซึ่งจะแตกต่างจากตรรกยะใช่ไหมคะตรรกยะจะมีซ้ำแบบรู้จบซ้ำตัวเดียวซ้ำสองตัว นะคะ แต่ส่วนตรรกยะนั้นก็คือมันจะมีซ้ำแบบไม่รู้จบนะคะไม่ซ้ำแบบไม่รู้จบนะคะแตกต่างตรงนี้ ค่ะมาดูเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะคะ จำนวนจริง จำนวนจริงตัวนี้นะคะก็จะประกอบด้วยอตรรกยะ นะคะ อตรรกยะนั้นก็จะมีเป็นพวกรูท รูทสอง หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ใช่ไหมคะถูกไหม รูทสามรูทห้าจะมีความหมายแตกต่างกันนะคะก็จะมีค่าอีกค่าหนึ่งก็เป็นทศนิยมหรือเป็นตัวพายพายจะมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า นะคะ เขาสรุปได้ว่าอตรรกยะนั้นนะคะก็คือเป็นส่วนที่มีค่าไม่เท่ากับศูนย์ก็คือ a ส่วนห้าเห็นไหมคะ จะได้ว่า b ไม่เท่ากับศูนย์นี่จริงๆต้องเป็น b นะคะแต่เห็นเขียนนักเรียนเข้าใจว่าตัวข้างล่างเนี้ย ก็คือจะต้องมีค่าไม่เท่ากับศูนย์ ค่ะมาดูนะคะว่าที่เราไปดูกี่เรื่องของรูทสามรูทห้ารูทหกเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เพราะว่าจำนวนที่อยู่ในรูปกรณนะคะตัวรูทตัวเนี้ยที่เราเรียกว่ารูทรูทนะคะอยู่ในรูปกรณนะคะกรณและไม่สามารถหาค่าให้เป็นจำนวนตรรกยะได้ นะคะ รูทสองนะคะเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สองหนึ่ง นะคะรูทสามนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดสามสองศูนย์ห้า รูทห้านะคะ สองจุดสองห้าหกศูนย์หก ค่ะรูทหกนะคะก็เป็น สองจุดหกสี่ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง อย่าลืมนะคะในการอ่านหลังจากจุดทศนิยมต้องอ่านทีละหนึ่งตัวอย่าอ่านเป็น สองหมื่นสามพัน อะไรนะคะไม่ได้เป็นการอ่านที่ผิดนะคะแล้วอ่านเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สองหนึ่ง นะคะ นี่เราลองแทนค่าลองดูในรูปของ รูปภาพบ้าง นี่เป็นรูปอะไรคะรูปสามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหมคะเป็นมุมฉาก นะคะ มุมฉากจะได้เป็น สูตรของมันก็คือจะต้องเป็นตรงข้ามของฉากใช่ไหมคะยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ ฐานแล้วก็ส่วนสูงนะคะ ยกกำลังสอง เนี่ยเป็นการแสดงความสัมพันธ์ของด้านสามเหลี่ยมมุมฉากของจำนวนอตรรกยะ นะคะ ต่อไปเรื่องของจำนวนพาย สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า นะคะ e ตัวนี้นะคะคือ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด นะคะ ต่อไปค่ะมาดูเรื่องเรื่องต่อไปนะคะเรื่องของการบวกหรือการลบนะคะตัวนี้ก็ว่าการบวกหรือการลบในจำนวนอตรรกยะนั้นนะคะที่อยู่ในรูปของกรณจะบวกหรือลบกันได้นะคะเมื่อลำดับที่กรณเท่ากันก็คือตัวข้างในอะค่ะเท่ากัน อาทิเช่นสามตัวนี้เท่ากันเห็นไหมคะทีนี้ก็เป็นรูทสามเหมือนเดิมสามกับเจ็ดบวกกันตัวนี้น้อยกว่าถูกไหมคะก็เป็นสามบวกเจ็ดก็ต้องมีค่าเท่ากับลบสี่นะคะ เพราะมันบวกกันไม่ได้นะคะ ตัวนี้ นะคะผลลัพธ์ของข้อที่หนึ่ง สอง สามยังคงเป็นจำนวนอัตตกยะตามคุณสมบัติปิดนะคะ สมบัติปิด ต่อไปเรื่องของการคูณนะคะ ตัวแปรของมันก็คือ x คูณ x นะคะ มีคุณสมบัติก็คือเป็นกรณอันดับเดียวกันคุณสมบัติที่ใช้ก็คือเมื่อ x y เป็นจำนวนเต็มและ x y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะจะได้เป็น root x คูณ root x root คูณ root ก็เหมือนตัวคู่กันคูณกันก็หลุดนะคะได้มีค่าเท่ากับ x ส่วน root x คูณกับ root y ก็จะมีค่าเท่ากับ root x y นะคะนี่คือลักษณะของการคูณ นะคะดูตัวอย่างนะคะ เป็น root ห้า root ห้ากับ root ห้า เป็นชนกันเราก็สามารถถอด root ออกได้คือมีค่ากับห้า root สามกับ root สามมีค่าเท่ากับสามส่วนข้างในภายใน root ที่มีค่าที่ไม่เหมือนกันก็เอาข้างในมาคูณกัน root ไม่สามารถถอดได้ นะคะก็ต้องเป็นมี root สิบห้าเหมือนเดิม นะคะต่อไปค่ะเรื่องของการคูณแล้วก็การหาร นะคะดูเรื่องของการคูณก่อนเลยตัวอย่างนะคะเรื่องของการคูณ รูทรูทห้านะคะสามรูทห้าคูณด้วยรูทสองนะคะข้างในไม่เหมือนกันถูกไหมคะเราก็คูณได้เลยก็คือรูทห้าคูณกับรูทสองเอาตัวเลขข้างในมาคูณกัน ตัวนี้นะคะสาม ข้างหน้าของรูทตัวนี้มีไหมคะไม่มีใช่ไหมคะจงจำไว้เสมอนะคะหน้ารูทก็ต้องเป็นสองเสมอก็คือเป็นสองถ้าเราเขียนเป็นเลขตัว เป็นเลขของเศษส่วนก็ต้องเป็นรูทสองส่วนสองนะคะแต่พอเขียนเป็นรูทเนี่ยเราก็ตัดสองออกไปเลย เราก็ใส่แค่รูทสองอย่างเดียวนะคะก็คือเอาสามตัวนี้ คูณกับค่าของหน้ารูทนะคะก็จะเป็นสามคูณสองมีค่าเท่ากับหก คำตอบของมันก็คือรูทสิบส่วน อา หกรูทสิบนะคะโทษที นะคะเหมือนกัน เห็นไหมคะห้ารูทห้าข้างหน้านี้ก็คือเราก็ต้องคูณกัน สามคูณสองก็เป็นหก ห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้า นะคะเขาบอกว่า a นะคะนี่คือเรื่องของตัวแปรของมันคือ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ก็จะมีค่าเป็น root a n root a นะคะเมื่อ a มีเป็นจำนวนเต็มบวก n เป็นจำนวนเต็มและมากกว่าหรือเท่ากับสองเห็นไหมคะ เท่ากับสองมากกว่าเท่ากับสองอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ค่ะนี่สรุปของเรื่องของจำนวนอตรรกยะนะคะก็คือบ่งบอกว่าจะเป็นจำนวนที่ไม่รู้จบแล้วก็ไม่สามารถถอดรากได้นะคะรากที่ถอดไม่ได้นั่นเอง นะคะต่อไปนี่เรื่องของเศษส่วนย้ำอีกครั้งนะคะเศษส่วนก็คือจะมีเป็นรูปของนี่อาจจะเป็นหมูครูแทนเรื่องหมูนะคะ ก็คือจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปของในรูปนะคะโดยที่ A เป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มศูนย์แล้วก็ B จะต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วย นะคะ ทศนิยมค่ะต่อไปทศนิยมทศนิยมก็คือตัวเลขเพื่อแทนจำนวนที่ไม่สามารถเขียนในรูปของจำนวนเต็มได้นะคะซึ่งอาจเป็นทศนิยมล้วน นะคะลองดูซิทศนิยมล้วนแบบไหน นะคะ เนี่ยย้อนกลับไปเรื่องของย้ำนะคะเรื่องของจำนวนธรรมชาติเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนนับนะคะ เพราะจำนวนธรรมชาติกับจำนวนเต็มบวกนั้นเป็นจำนวนที่เหมือนกันใช่ไหมคะ เราเรียกจำนวนเหล่านี้ว่าจำนวนนับ นะคะที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะก็คือใช้ตัวเลขนี้นั่นเองหนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ เขาจะบอกความหมายว่าความหมายมันคือมีสมาชิกประกอบไปด้วยหนึ่ง สอง สามนะคะและต่อไปเรื่อยๆจำนวนเหล่านี้สามารถสร้างเป็นระบบให้เป็นการดำเนินการระหว่างกันได้ด้วยการบวกการลบการคูณแล้วก็การหารแล้วแต่ว่าเราจะจำนวนเหล่านี้ไปบวกลบคูณหารใดๆ นะคะ นะคะจำนวนธรรมชาตินั้นนะคะก็คือจะมีเรื่องของสมบัติการบวกแล้วการคูณนะคะลองดูนะนักเรียนจะทำได้หรือเปล่า นะคะจะมีสมบัติปิด ก็คือจะสามารถบวกไปเรื่อยๆคือมีสิ้นจุดสิ้นสุดนะคะ การคูณก็เหมือนกัน a จุด b ก็คือการ a คูณ b นั่นเองเป็นจำนวนธรรมชาติ ได้เป็นสามคูณเจ็ดเห็นไหมคะสามบวกเจ็ด นะคะเป็นสมบัติปิดก็คือมีสามารถลงตัวนั่นเองสามารถบวกกันแล้วคูณกันแล้วลงตัวนะคะไม่เป็นทศนิยม นี่เรื่องของสมบัติการจัดหมู่นะคะของจำนวนธรรมชาติอาจจะมีวงเล็บ a บวก b แล้วก็บวก c นะคะเราก็สามารถสลับจัดหมู่กันได้อาจจะเป็น a ตัวนี้ แล้วก็วงเล็บเปิดเห็นไหมคะ b บวก c การคูณ a จุด b คูณด้วย c นะคะ นี่ค่ะสองคูณเก้าเห็นไหมคะแล้วคูณสองคูณห้าคูณเก้าก็จะมีค่ากับสองคูณวงเล็บเปิดห้าคูณเก้าแล้วแต่จะจัดหมู่ยังไงนะคะ เรื่องการบวกก็เหมือนกันอาจจะเป็นการสลับสมบัติการสลับที่นะคะ สามบวกสอง สองบวกสามนะคะห้าคูณสอง สองคูณห้าเราก็สามารถสลับที่กันได้ จำนวนธรรมชาตินั้นนะคะ ไม่มีเอกลักษณ์นะคะ ไม่มีเอกลักษณ์การบวกในจำนวนธรรมชาติการคูณก็คือหนึ่งนะคะจำนวนใดก็ตามแต่ที่คูณด้วยหนึ่งนะคะก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้นๆเห็นไหมคะแปดคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับแปดหรือหนึ่งคูณแปดก็ได้ นี่สมบัติการแจกแจงถ้าเมื่อข้างหน้าเป็นหน้าวงเล็บเป็นตัวคูณนะคะก็จะเป็น A คูณเข้าไป A คูณ B แล้วก็ A คูณ C แล้วก็เอาเหล่านี้มาบวกกันนะคะเป็นสามคูณด้วยห้าบวกเจ็ดจะมีค่าเท่ากับสามคูณด้วย ห้านะคะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่กับสามคูณด้วยเจ็ด นะคะ อ่ะนะคะตัวนี้ จุดที่เราใช้กันก็คือเรื่องของการคูณแต่เราจะไม่นิยมในการใช้มากนักเนื่องจากว่าจะทำให้อาจจะเราอาจจะจุดเขียนเขียนไปแล้วอาจจะมีการจุดอย่างเงี้ยทำให้เกิดการสับสนได้นะคะจะใช้ตัวคูณมากกว่าเช่นสามคูณสี่ นะคะ ตัวนี้คืออธิบายย้ำอีกครั้งแค่นั้นเอง นะคะ การลบ การลบนะคะเรื่องของจำนวนธรรมชาตินะคะก็จะเป็นการลบที่มีอาศัยคุณสมบัติการบวกเหมือนกัน ลบโดยอาศัยคุณสมบัติของการบวกนะคะโดยที่การลบเป็นการทำตรงข้ามของการบวกนั่นเองนะคะ เราไปลองดูนี่ทฤษฎีเราพูดไปเดี๋ยวนักเรียนก็จำไม่ได้นะคะไปดูตัวอย่างเลย นี่เรื่องของการหาร นี่การหาร หัวถ้า A B C นะคะเป็นจำนวนเต็มธรรมชาตินะคะซึ่ง A ส่วน B จะมีค่าเท่ากับ C ในความหมายคือ A หารด้วย B จะมีผลลัพธ์เป็น C นะคะตัวนี้เราก็เป็นตัวแปรหรือนิยามนั่นเอง นะคะตัวอย่างค่ะสิบหารสองเห็นไหมคะ ผลลัพธ์ของมันก็จะมีค่าเท่ากับห้าเราก็อาจจะเป็นเขียนสิบเศษสิบส่วนสองจะมีผลลัพธ์ก็คือห้านั่นเอง นะคะ การหารนะคะเนื่องจากไม่มี C ในธรรมชาติมารองรับในการหารจึงใช้สองใช้ตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นสองเท่ากับสิบคูณ C เพื่อหาผลลัพธ์ออกมาไงคะว่า C เท่ากับเท่าไหร่ นะคะเราก็เอาย้ายสลับที่นี่มันคูณอยู่ใช่ไหมคะก็ได้เป็นสอง นะคะโทษทีค่ะย้าย C มานะคะแล้วก็เท่ากับ สิบส่วน สอง นะคะ ต่อไปที่ครูบอกไปแล้วเรื่องต้นนะคะเรื่องของเลขมีหลักนะคะจะประกอบด้วยสองค่าด้วยกันคือเลขประจำตัวของตัวเลขแต่ละตัวแล้วก็เลขค่าหลักในตำแหน่งที่ตัวเลขนั้นปรากฏ นะคะ นี่คือชาวโรมันนะคะที่เขาระบุตัวเลขเอาไว้คือ I เท่ากับหนึ่ง x เท่ากับสิบ c เท่ากับหนึ่งร้อยแล้วก็ m เท่ากับ หนึ่งพัน v เท่ากับห้า l เท่ากับห้าสิบแล้วก็ d เท่ากับห้าร้อย นะคะนี่คือระบบของเลขชาวโรมัน นะคะอาจจะเขียนให้ดูสวยงามนะคะลักษณะนี้เหมือนกัน นี่เป็นร้อยเป็นพันนะคะพันก็คือตัว m นะคะพันก็คือ m เห็นไหมคะเป็นหมื่นก็มี นะคะส่วนเลขทางวิทยาศาสตร์นั้นนะคะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันไอเช่นสิบยกกำลังศูนย์ หรือเขาเรียกว่าจำนวนใดก็ตามแต่ที่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอนะคะ นี่คือสิบยกกำลังหนึ่งเท่ากับสิบนะคะสิบสองก็คือมีสิบมีเลขศูนย์ตัวเนี้ยสองตัวถ้าสามคือศูนย์ สามตัวสี่ก็ศูนย์ สี่ตัวนะคะไปเรื่อยๆ ตัวอย่างที่เช่นสาม เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ก็ได้เป็น เก้าจุดแปดเจ็ด คูณด้วยเท่าไหร่คะ ตัวนี้ค่ะมีสี่ตัวใช่ไหมคะเราก็ใส่ศูนย์ สี่ตัว ผลลัพธ์ออกมานะคะได้เป็น เก้าจุดแปดเจ็ด คูณด้วยสิบยกกำลังสี่เพื่อให้อยู่ในรูปของเลขทางวิชาทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง นะคะนี่ก็เหมือนกัน อืมเดี๋ยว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 สัก หนึ่ง enter ไว้ อันแรกอะ อ่ะนะคะนักเรียนนะคะเราได้เรียนหนังสือจบไปแล้วนะคะเรื่องของจำนวนระบบจำนวนนั่นเองนะคะ อ่ะสักครู่นะคะ นะคะ ระบบจำนวนค่ะนะคะโดยครูนะคะได้ศึกษามาจากศึกษาให้นักเรียนมีความรอบรู้นะคะเพิ่มเติมเรื่องของระบบจำนวนนะคะก็คือจากอาจารย์สามท่านด้วยกันที่มีลักษณะหนังสืออ้างอิงมานะคะฉะนั้นนะคะวันนี้มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้หลังจากที่การสอนครูจะเดินไปในห้องเรียนนะคะเผื่อใครมีข้อสงสัยสอบถามนะคะเราก็สามารถยกมือเดี๋ยวครูก็จะเดินเข้าไปหานักเรียนได้ค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหากนักเรียนคนไหนนะคะหรือท่านผู้ชมคนไหนนะคะที่ไม่มีข้อสงสัยคุณครูก็มาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งก็คือคาบหน้านะคะเรื่องของระบบจำนวนนะคะคาบนี้ก็เพียงไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ